สบายดีพี่น้องป้องปาย ขณะนี้เฮากำลังสิไปล่าเห็ดปลวก สิไปเก็บเอาเห็ดปวกพี่น้อง เห็นไว้แล้ว ในป่าในข้างดอนนานี่แหละ เนี่ย นี่ก็นา นั่นก็เฮือน มันก็ไกล เดี๋ยวไปฮอดซะก่อน ป๊าดโตพี่น้อง
เยี่ยมให้แน่ สิเก็บ
เดี๋ยวๆ อุ้ย แดดคือมาส่องถืกอันนี้ เบิ่งแหน่พี่น้องป้องปาย เห็ดปวกคือดอกงามแท้
เก็บแล้วเด้อโอ้ย
จัดการ อย่าขุดเลิกเด้อ มันสิดับแนว
เฮาเข้ามาแล้วมื้อเช้า เฮาบ่ได้เข้ามาฮอด เข้ามาไล่แบ้ แบ้ของอันเข้า
เบิ่งสิจับให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เห็นจะๆ พี่น้องเอ้ย สังเกตสังกาเบิ่งซอยกัน มาเด้อพี่น้อง มุดจอเข้ามาเก็บนำกัน เร็วๆ ด่วนโลด ป๊าด โตไงง่องพี่น้องเอ้ย อะไรมันจะขนาดนี้ คือดอกงามแท้วะ เรื่องของเรื่องเด้อ พอดีฝนบ่ได้ตกเนาะ เพิ่นก็เลยดอกงามแหม แม่นตก ก็แม่นฝนตกมาห้ำนี่ก็อีกแหละ บรรลัย ก็เบิ่งแหน่กู เบิ่งซอยข่อยแหน่ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น อยู่ในพุ้นก็มี พุ้น ลามไปพุ้น โอ้ย มาเก็บซอยแหน่พี่น้องเอ้ย มุดจอเข้ามา แน่ ดอกหลุด นี่จั่งว่าเห็ดปวกของแท้ โอ้ย เอาไปใส่คุก่อน พี่น้องเอ้ย มึงดู ดอกน้อยๆ โตพี่น้อง มันคือออกลามมากระดอกกระเดียแท้ เอาหมวกเหี่ย นี่นะ นี่ดอกงามๆ เฮาเก็บยังทันเบิดเด้ นะหั่นนะ เฮาย่างมาพี้ก่อน ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สบายอุบาทว์พอโลแถวบ้านนี่หือ ป๊าด โตอีเลียว อีหลีอีหลอ อีเจ๊ดำมันย่างผ่านมามันบ่เห็นเนาะ
อีแม่ก็เข้ามา
คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย หมานไผหมานมัน คนดวงดีน่ะมาขี้ก็เห็นเห็ดก็ยังว่า คนดวงบ่เด็ดน่ะมาพ้อ เออ คนดวงอัน คันคนดวงบ่เด็ดน่ะมาหาเห็ดก็พ้อแต่ขี้ อยู่ในโพนบ่อนั้น เก็บทีแรกนะ ยังบ่ทันเบิดได้
ใช้ในเอาชีสก็มีบ่
เนี่ยไปเข้ากล้องนำแน่
มา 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 มาเข้ากล้อง พี่ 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 พี่
มาพี่ เจ้าส้ม มาเอาชีสพี่
ได้จะมาเอาบ่
เออ ได้จังเอา
เราจังลบไปเอา ตัวจุ่มๆ หน่อย อย่าพาวเด้อ สิไว้อัน EP 2 <laughs> มันสิ อย่าพาวเก็บเด้อนะ
เจ้าส้มพักเอาเบิดบ่นี่นะ
ยังแหละ
ป๊าด ตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หมากกระทุนพี่น้องเอ้ย เอามายิงแบ้
อัน ขอใส่อีกอัน ยังก็มาตรฐานหนึ่งเด้อ หนังสติ๊กนะพี่น้อง อะไรคือหมากกระถุน พะสิวะ หนังสติ๊กนั่น
อัน พี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงแบ้ก็เก็บเห็ดปวก แบ้ก็จะว่าไปลักกินเครือหมากถั่ว เขาเจ้าเบิดแล้วบ่จัก ข้าแต่มาเก็บเห็ดปวก เลี้ยงแบ้
จะว่าออกล่ามมาทางพี่อีกบ่จัก พี่น้อง ข้อยอยากให้เจ้าเบิ่งดอกเห็ดละโงก เจ้าเห็นยัง <laughs> เห็ดละโงกกะออก เจ้าเบิ่งโลด มึงดูดิ ป๊าด ใหญ่โพดใหญ่โพ มันเยอะคนเอ๋ย ได้เห็ดละโงกครั้งแรกพี่น้องเอ๋ย มันอยากว่าเอาเลยนะ มันหมู่หลาย ต้องใส่ EP 2
อันนี้บ่จักหนู มาไทยใต้
วิธีขุดพี่น้อง
อย่าขุดลงไปเลิกหลาย มันสิดับ ว่ามันเกิดอีกนี่ รอบหน้านี่ถ้าเกิดว่ามัน อันนั้นมันจะเกิดมาอีกได้นี่ เห็ดละโงกบ่เข้า เก็บดอก เจ้าว่าอาหารก็มีมาจากเห็ดละโงกเนาะ หาไปนำพี่น้อง ลืมโทษทีพี่น้องอยากเบิ่งอะ อยากเบิ่งอันตอนเก็บเนาะ ตี้เจ้าก็เบิ่งนี่ตี้ เกือบครึ่งคุ อะไรคือคุ กะละมังนะจ๊ะ อื้อหือ เห็ดละโงกเฮา
ลบไปหม่องเก่า อันผู้ลางคนก็เก็บดอกจุ่มหมู่ห้องนี่เอาแล้วระบาดอันนี้เอาเบิดแหละ ได้เนี่ยป้าไปยังไง
เดี๋ยวนะยังสองดอก ม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วนกรุบไงง่องบ่ได้ว่าแต่สองดอกพี่น้องเอ้ย พี่เป็นสี่เลยจ้ะ
อ้าวถือเอา
อย่าขุดลงเลิกเด้อ มันสิดับ อันผู้ใดเสียดายตีนมันก็หมุดจอเข้ามาเอาเด้อ <laughs> พระกระจมเสียดายตีนเฮ็ดแซวแซว หมุดจอเข้ามาเอาตีนมันนะเดี๋ยวขน้อยสิป้าไว้ให้ ป้าไว้แต่ตีนมันเนาะให้เนาะ
ดอกมันกะสิป้าไปให้อยู่ท่านผู้ชมเลย
ห่วยของเห็นจม เห็นจมเสียดายแต่ตีนนั่นเนาะ เฮาเราเข้าใจว่ามันเบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย ผมมันออกขยะขยะจักออกจังใด มันหลุดเออ เออ ก็ยังว่าซ่องของเฮาน่ะเก็บจริงเจ็บจริง น้ำขู่น้ำเกาะ มื้อนี้กว่ามีแต่ดอกงามๆแหม โอ้ย อลิอลอนี่ก็ดอกกระเดี้ย โพดโพมังม่วงมักแตงอลิได้พี่น้องเอ้ย เจดำนี่จังว่าบ่เห็นบ่ดอกเห็ดละโงกบักใหญ่นะบ่ฮึ ย่างมาในนี่บ่แม่นบ่
เนี่ยมันยังจูง ก็มานั่งทุกคนก็มานั่งเว้ากัน
อ้าว
หอมพันเครือให้เด้
เอาเบิดแล้วบ่นี่
มันหมู่ใหญ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่2เด้อ เนี่ยนี่เหลือแต่ตีนมันเนาะ จากนี้
ไงเนี่ย
ป๊าด โตมันคือออกหมู่ใหญ่แท้วะ ดีนะบ่มาเจอเน่าอีก ส่วนมากขาน้อยไปน่ะสิมักแต่เจอแต่เห็ดเฒ่าเห็ดเน่าพี่น้อง <laughs> ไปช้าโพด มื้อนี้บ่ได้เก็บ
เป็นยังไง
พี่น้องเอ้ย ต่อกันคลิปที่ 2 เด้อ ติดตามตอนต่อไปว่าเฮาสิเจอหลายส่ำใด